สวัสดีพี่น้อง เปิดคลิปใหม่เนาะ อยู่ อ่า ในเมืองปากเซนะครับ พี่น้อง อยู่แถวท่าหินนะครับ พี่น้อง มา นี่พี่น้อง ร้านอาหารสด ซี พี Shop นะครับ พี่น้อง กำลังขามันนี้อยู่พี่น้อง อยู่แถวหนองหินนะครับ พี่น้อง ก่อนสิเข้าปากเซเนาะ อันนั้นก็เป็นขัวข้ามปากเซนะครับ เป็น ซี พี Fresh Shop นะครับ เป็นร้านอาหารสดของ ซี พี อะครับพี่น้อง ที่มาแวะนี่ก็คือสิมาแวะเบิ่งเครื่องแกงนะครับ พี่น้อง ผมลืมซื้อเครื่องแกงมานะครับ เป็นเครื่องแกงพะแนงนะครับ ว่าสิซื้อมาก็ลืมนะครับ มาสิซื้อไปเฮ็ด อ่าพะแนงไก่ เอ้ยพะแนงหมูนะครับ อ้อ หมูสดก็มี อ๋อ นี่เด้ซื้อหมูบดอยู่นี่ดิ หมูสามชั้นเก้าสิบแปด ดูกข้าง ดูกข้างก็คือ ซี่โครงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เครื่องแกงกัน เครื่องลาบ เครื่องต้มยำ เครื่องย่าง ไสล่ะ แกงส้มไก่ อันนี้เครื่องหมักย่าง นี่เด้ คือมีแต่เครื่องเครื่องเผ็ด แกงเผ็ด แกงพะแนงก็ใส่ด้วยกันได้นะ พริกแกงกึ่งสำเร็จรูป พริกแกงเผ็ด อันละสิบเอ็ดพัน ตานำใจ เอาสองอันพอบ่วะ มันใช้บ่หลายนะพี่น้อง แต่ว่าสิเฮ็ดแบบเข้มข้นนะครับ อื้อ เอาสามอัน เดี๋ยวเฮ็ดให้บ่าวดอนกินเนาะ มันมัก บ่าวดอนเลามัก ไอ้ เครื่องแกง เอ้ย แกง แกงเผ็ด แกงพะแนงเนาะ แต่ว่าเราสิเฮ็ดพะแนงนะ เฮ็ดแบบเข้มข้นไปเลย นี่ห้าสิบสามก็ประมาณราวราวแปดสิบบาท กล่องหนึ่งบ้านเราก็เจ็ดสิบกว่าบาท สิบสี่ สิบสี่ คือน้อยจัง บ่น้อยดอกนะ เอาแกงเทื่อเดียว เอาสองกล่อง ซาวแปดพัน ส่ำนี้แหละ เออ ลืมถามแม่น้ำขิงว่ามีข้าวจ้าวบ่ นอกจากมีอาหารสด แล้วก็มีแช่แข็งนำพี่น้อง แช่แข็งแบบสไลด์ แบบกึ่งสำเร็จรูปก็มีครับพี่น้อง ก็คือ ซี พี Freshmart บ้านเรานั่นล่ะ มีของหลายเลย ของจากแมคโครตั่วนี่ คางเป็ด ซื้อเป็ดไปย่าง ซื้อคางเป็ดไปเอียบทอดเนาะ มื้อแลง เดี๋ยวจั่งกลับมาแวะครับพี่น้อง ผมสิไปเฮ็ดธุระในเซก่อนนะครับ อยู่ลาวก็มีเด้อพี่น้อง ซี พี Freshmart ส่วนเครื่องปรุงไทยนะครับ ส่วน อ่า พวกแรป พวกรสดี พวกเครื่องแกงนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิได้กลับไป ตัดภาพมาตลาดแลงพี่น้อง ตลาดแลง อ่า ตลาดดาวเรืองนะครับ ฝั่งคิวรถเช่านะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงพี่น้อง พอดีผมมาเฮ็ดธุระในเซนะครับ บ่าวสุขฝากซื้อไส้ตัน เพื่อสิไปฉลองคริสต์มาส ยำไส้ตันเพิ่นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดยำไส้ตันแล้วก็
นี่น่ะล่ะ หาหยังใส่ตัน
ไส้ไส้ตันโลเท่าใด
แสนสามไอ้
เอาโลหนึ่ง
เจ๊ลูกไป
เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เพราะว่ารุ่นให้อ่าสามพันมันถึงสี่แสนสามพัน
ในพักบัวกระรุด
เด็กพักวัวก็เด็กพักวัว เอาบ่คะ
มีแนวสแกนวะ
นี่อยู่ เอาสี่แสน เอาเติมไปด้วยนี่ด้วย
สี่แสนเนาะ
แม่ สี่เนี้ยเอาบ่เอาแต่แนวเดียวบ่
บ่บ่ เอาอย่างเดียว
เองไหม เอายัง
สิซื้อ ขาหมูไปตุ๋นเฮ็ดเฮ็ดขาหมูบ่วะ คือขี้คร้านแท้ ขี้คร้านเฮ็ดนะ ขาหมูเขาเจ้าคือบ่เอาเล็บออกให้วะ พี่เด้ใส่ตันบักงามหนึ่ง อู้กูก็ได้กูก็บ่เลือกเนาะ
บ่ตั้งบ่ อย่างหัวบ่
นายอีหลี เดี๋ยวหาบักเลนก่อนพี่น้อง เอาบักเขือเทศ หาร้านงามๆก่อน เบื่อ ซื้อใส่หมูบ่เบิ่งเนาะ ร้านงามๆก็บักหลายๆนึง บักเลนโลเท่าไหร่ เอาเครื่องโล เราสิหาบักแข้งนะพี่น้อง บักแข้ง นี่มันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ หาเลือกเอาร้านงามๆกัน หงุดหงิดเจ้าของซื้อของบ่เบิ่ง ซื้อของแบบว่าพ้อร้านใดก็เอาโลดผมนิสัยเป็นแนวนี้ล่ะ อืมบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง อยากได้หน่วยงามๆเนาะ เออกับใบขี้หูด อันนี้ไข่นะ บักแข้งบักแข้งขายแนวใดอะ ถาดละสิบบ่ เอาสองอัน ใบขี้หูดมาเท่าใด
สองหมื่นห้าพันบวก
เอามัดเดียว ใส่บ่หลาย
ผม
เป็นเท่าใด
สิบสาม
เท่าใดนะ
สิบสาม
เดี๋ยวให้ซื้อหมูเนาะพี่น้อง เดี๋ยว สิซื้อขาหมู ซื้อขาหมูไป ตุ๋น เฮ็ดขาเฮ็ดข้าวขาหมูเนาะ แล้วก็ซื้อเนื้อหมูไปเฮ็ด ไปเฮ็ดพะแนงนะครับ โอ้คนหลายแฮงร้าน
ใส่ตัวบก
เอ่อขาหมูนี่โลเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ ขอบใจ เฮ้ยสิมาต่างประเทศขึ้น
อันนี้โลเท่าไหร่
หกสิบห้ากันเลยหกสิบห้า
เอาสองขา โอ้พี่น้องตัดภาพมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ฟ้าวครับซื้อของ ให้บ่าวสุขหลายอย่างเนาะก็เลย แบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ซื้อ ถ่ายแต่ไส้ตันให้เพิ่นไส้ตันก็สามแสนพู้นเดะหั้นน่ะ ผัก เพิ่นสิเอาไปยำไส้ตันเนาะ กับบักเลน บักเลนซาวกว่าบาทเกือบสามสิบบาทเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำแพ็คเพิ่นเนาะ เพิ่นสิฉลองคริสต์มาสโซจูลังหนึ่งหกแสนกว่าบาท ก็ประมาณพันหนึ่งอะ ลังละพันโซจู แอลกอฮอล์สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีหยังอีกวะ มีส่ำนี้ตั่วของเพิ่น โบ้ย สวัสดี
เฮ็ดต้นคริสต์มาสได้เด้อ
บ่ทันได้เห็นอัพเลยเดะ ฟ้าวขับรถอยู่ พวกนั้นก็ถ่ายอยู่พู้นน่ะ
ต่อมาส่ง
เห็นคริสต์มาสก่อนจะขามา
มามามา
ไปดินต้นคริสต์มาส
โบ
สวัสดีค่ะ
บ้านคอย
ส้บายดีขอได้
ยต้น เอา
สบาย
ดอก
หยังเฮ็ด
ดีเด้อพี่น้อง
มาให้เจ้า ขอได้แม่ เอาเพื่อ เอาเพื่อ
พี่ต่อขนส่งวัสดุวันนี้
ยังน้ำแม่นเบิดบ่เนี่ยไอ้สุก
อะ
อ๋อหัวซักแน่นอนมือแรก
อิหยังนี่เอามาหยังเนี่ย
มึงไหม
เอา
แล้วจะว่าให้คอยเก็บผักอันนี้
ผักกวางตุ้ง
อ้า
<laughs>
เออนะแม่ล่ะ
แต่ว่าอยู่
บ่เป็นหยัง
เออ กาดดอก
เอาไปเอาตัวนั้นแหละ
ผักกาด
แต่ผมต้นต้นเราเอากัน
ถู แรงเขาฟังกันได้
ผักกาดจอน
พี่ต่อเดี๋ยวสิไปเสียหมอลำเดือนนี้น้ำน้ำเดือบักเน่า
ไปอยู่บ่ ไปติไป
พวกเอียง
อยากไปเด้
พวกเอียงอยู่คำแปลง
คำแปง
บนโศกไส้บ่เคยมีจักเถื่อ
เพจโศกไส้ฮะ
เพชรโศกไส้
จักมาแต่ใส่
เฮ้ย
แบบดังอยู่สวรรค์
ดัง
ใหญ่เนาะ บ้องบักใหญ่นะ
เพจโศกไส้
ซุก
ลำวงได้สะ
สวรรค์เขตดังเป็นดัง
ลำบ้องโศกไส้
เพจโศกไส้นะ
บ่มีเพชรมีแต่โศกไส้
น้ำมนต์
ซุกหยังนี่แหละบ่น่า
มันมีลำเลียงกับลำวงใด
เออลำบ้องตัวใหญ่นะลำบ้องซุปเปอร์เฉิด
ครบบ่ครบตัวอย่างบ่ตรวจเบิ่ง
ครบอยู่อู้ใส่ตันมานี่
เออ
อ่าเอาของลง
ใส่ตันแล้วก็น้ำห้าแพ็ค
ลำบองโศกไส้บักใหญ่
แล้วก็โซจูลังหนึ่ง
อืม
แล้วก็ผัก
บอกบอกเอามาเอามาตา
จะมาไปกินน้ำกัน
ไปที่ไปเดี๋ยวจะไปคำแปลน้ำกัน
โอ้
อืม
ปุ่นเด้เพิ่น
โอ้ยจนเด้อกูแล้วนี่
ผมก็อยากไป
หนาวเป็นหนาว
ท่านแบ่งหน้าหนาว
ไปที่สิรัดอยู่หน้าในฮะ
แล้วก็ไปเต้นเนาะอยู่กับอยู่กับอยู่กับจีบเอานะลุง มีคน อ๋อจะทำว่าเอาตัวนี้อีก
พี่ต่อแล้วหัว
อาจจะเปิดเบิ่งแซดเบิ่ง
เอาเพิ่งมันมาคือกันหม่องใดเด้อพี่ต่อแล้ววะ
มันตั้งอยู่เฮี้ยงกันเด้อาตีบเบิ่งอาตีบตีบเบิ่งเบิ่งแซดเบิ่ง
เพื่อนจะบอก เด้อเด้อมึงแซดเด้อ พี่ต่อแล้ววะเอา
บ่เอาถือจากแนว
อายักอายักอายักผิด
เด้อเลขหนึ่งคือกันเนี่ยหนู
มันคือกันมากเด้
ต่างกันสีสมเท่านั้น
กูนายคนเด้เออเออกะย่ามัน
โอ้บ่แม่นเนาะ ฮ่ามันนี่
ซุปตาเสือง
เนี่ยคอย กูเบิ่งแต่นี่ได้ตีนนี่กูเบิ่งแต่นี่
เบิ่งแต่เล็กหนึ่ง
เออเบิ่งแต่เลขหนึ่งหัว
มันตั้งอยู่เฮี้ยงกันเด้ตีบ
กูก็จับ
ตาเสืองซุ
เด้อยู่เฮียกันดิโอ้สีต่างกัน
สีส้มกับสีเหลือง
ตนนะ
เอา
กัน อ่าโอเค
มาสามคนเนี่ย
ทุก กินน้ำอันเนี้ยเย็น
น้ำก็กินน้ำดาว
คนกินน้ำยังว่าสองผู้คนหาย
เพิ่นกินน้ำอนามัยอยู่ได้เพิ่นกินน้ำถังว่าได้
คนดอเฮ้ย อ่าคือปลาบุกปลาลูกหู
น่ะคือประบูส้นเขื่อน หาว่าให้มัน
นะคือปลาลูกสั้นคืออันนี่
ไปเด้อมาแรง
โอ้
เด้อ
ยบอกแล้วเขาพาไป
เดี๋ยวพอกันเยอะ คำแปง
เสียนะฮะเต้
ไปเสื้อหน้าห้าน พระพี่น้องเขาสิได้ เมื่อ <laughs> สั่งผักกาดจอด บ้านเขาเจ้าเอิ้นผักกาด บ้านผมเอิ้นผักกาดจอดผักกวางตุ้งน่ะพี่น้อง <laughs> หัวว่าเศร้าเว้ย สั่งซอสหอยผมซื้อมาน่ะได้ซีอิ๊วดำ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ บ่ได้เฮ็ดหยังครับมีแต่ไปซื้อของนะครับ ซื้อของกับบ่เป็นตาอันนี้เนาะไปซื้ออยู่ตลาด มาแต่ไสน้อเนี่ย มาแต่ไส ไหนหน่อย ไอ้ ซื้อของฟ้าวซื้อพี่น้องเพราะว่า มันอันนี้ มันฟ้าวนะครับมันคำ ก็เลยบ่ได้ทายนะครับไอ้ ขนาดมือนี่ว่าสิเฮ็ด พะแนงก็ยังบ่ได้เฮ็ดนะครับเอาไว้มือใหม่ มื้อแลงก็สิกินต้มมาม่าล่ะครับ เดี๋ยวไปฮอดเฮือนบ่าวดอนก่อน ต้มมาม่าสู้กันกินแหละ มาม่าสองมื้อแล้วผมยามแลง ก็ยามันครับมื้อคืนก็แซ่บๆพี่น้องผมก็กินถ้วยหนึ่งอะล่ะมาม่า ก็แซ่บอยู่เดี๋ยวมาแลงต้มอีกครับ ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่เฮือนบ่าวดอนครับพี่น้อง ขมหน้าขาม สัวสีเขามาหอดนะครับ ซื้อของตั้งแต่บ่ายสามโมง สองโมงครึ่งเนาะ กลัวสิแล้ว ซื้อแล้ว จนออกมาสิหอดน้องหินพี่น้องก็ลืม ลืมโซจู กลับไปเข้าไปตลาดดาวเฮืองแฟนซิปตลาดดาวเฮืองหม้อแฟนซิปเอ่อ แฟนซิปมาร์ทนะครับ อยู่ตลาดดาวเฮืองไหม กลับไปซื้อมาอีกออกมาตั้งไกลโอ้ย โอเคครับพี่น้องไปพออยู่บรรณาไนครับไป